ครับท่านผู้ชมครับเราพาท่านผู้ชมมาที่สวนส้มอีกแห่งหนึ่งนะฮะเฮียตี
อ่า ครับ
สวนส้มแห่งนี้มันมันเป็นยังไงครั้งแรกเลย
ตอนแรก ครั้งแรกเลยโทรมมาก
เหรอ
ไม่ไม่ค่อยไป
อ๋อไอ้คำว่าไม่ค่อยไปเนี่ยมันยังไง
แล้วก็สภาพ ก็ใกล้จะตายอ่ะ
โอ้โห
<laughs> ใกล้จะตาย
ครับใกล้จะตาย
ไอ้นี่หลังจากที่ฉีดแล้วเนี่ย ดูเนี่ยดูดูด้วยว่าคืนไหม <laughs> ต้นต้นใหม่นี่ต้นใหม่เห็นไหม
โอ้แต่มัน มันดูสดขึ้นเลยนะครับเนี่ยเนาะ
อ่า ครับ
คือว่ามันเป็นเหมือนกับต้นเป็นโรคอย่างนั้นเหรอฮะ
ครับครับ
อืมครับแต่หลังจากที่ฉีดไปกี่กี่รอบแล้ว
หลัง ก็น่าจะสักสามสี่รอบแล้วล่ะ
สามสี่รอบนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ใบเขียวชอุ่มขึ้นมา
อ่าสามสี่รอบแล้วครับ อ่า
นะครับนะฮะ
อ่า เนี่ยมามาดูเรื่อย
อันนี้อันนี้มันเป็นโรคเขาเรียกว่าโรคอะไรนะ
ๆไอ้นี่ใบแก้วใบแก้วใบแก้ว
ตอนที่มันจะตายอะใบแก้วอ๋อ
เป็นโรคใบแก้ว
โรคใบแก้ว
ครับ เนี่ย
อืมครับ
นี่ออกลูกใหม่
โอ้โห
นะ นี่ออกลูกใหม่แล้วครับ
ออกลูกใหม่เพียบเลยเนี่ย
รุ่นใหม่แล้ว อ่า รุ่นเก่าก็ยังมีอยู่นะ
ครับ
ยังไม่ได้เก็บ
รุ่นเก่าก็คือนั่นนะฮะเราจะมองเห็น
ครับ
ครับอันนี้เขาเรียกว่าพันธุ์อะไรฮะเนี่ย
อย่างนี้รุ่นเก่าอย่างนี้
พันธุ์อะไรพี่
อันนี้เขียวดำเนิน
เขียวดำเนิน
อ่า เขียวดำเนินจะจะจะแตกต่างกับอ่าส้มบางมด
อ๋อ ครับครับ
เพราะใบจะเล็ก
อ๋อใบเล็กใช่ไหมฮะ
อ่าใบจะเล็กกว่า
อืม
อ่า
แต่ก็มองได้ว่ามันเขียวสดขึ้นมาเลย
ใบเล็กกว่า ครับเขียวครับ
เนาะ
ครับ
ครับเนี่ยฮะโกรฟีดนะครับอย่าลืมนะโกรฟีดของบริษัทบวรธนสินคอนเซอร์เวชั่นนะครับ
นี่
อ้าวนี่โอ้โหอันนี้
ยิ่งต้นนี้เป็นไง เนี่ยต้นถัดมา
งามเลยครับ งามเลยงามเลยนะต้นนี้งามเลย
<laughs> เห็นไหม
ซึ่งปกติแล้วเนี่ย มันมันเป็นใบแก้วใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ท่านผู้ชมครับเนี่ยคุณตีเนี่ย
ต้นไม่ค่อยลูกดก
ซึ่งซึ่งพี่ตีของเราไม่ใช่ว่าจู่ๆปุ๊บจะมาแนะนำเลยต้องใช้ได้ผลก่อน
ก็อ่าผมผมใช้ได้ได้ได้กับตัวเองแล้วผมถึงจะมาแนะนำ
อืมครับ
นะฮะ ผมจะถึงจะมาแนะนำ
ไม่งั้นมันเสียชื่อเรา
เสียชื่อ
เพราะว่าในบางละแวกเนี้ยเขารู้จักเราหมด
ครับ นี่ไงเจ้าของมาแล้วครับ <laughs> เจ้าของมาแล้วครับเดี๋ยว
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
รู้จักกับเจ้าของ
ครับผมอันนี้เจ้าของสวน
ครับเจ้าของสวนสอบถามดูได้ครับ
ครับ ครับผม ชื่อคุณพี่อะไรฮะทานโทษครับ
ชื่อลูนจ้ะ
พี่จรูนเนาะ
ดำดำดีนะ
จ้ะ
พี่รูน
ดำดี
เป็นไงฮะพี่
อ่า
คือตอนแรกก่อนที่จะใช้โกรฟีดเนี่ยมันเป็นยังไง
ก็ มันก็เออมันก็ไม่เขียวอย่างนี้นะนี่พอใช้แล้วก็ดี
อืม ดีเลยใช่ไหม
ก็ ก็ดีดีเลยอ่ะ
ครับครับ
เนี่ยไม่ได้ใส่ปุ๋ยมานานแล้วนะเพราะมันมีลูกไง
อืมอ๋อตอนที่มันมีลูกนี่เขาห้ามใส่ปุ๋ย
ไม่ไม่หรอกกลัวแบบมันจะใหญ่แล้วมันจะไม่มันเราไม่อยากใส่ไงใช่ไหมล่ะฮอร์โมนก็หยุดฉีดเลยพอฉีดแล้วมันจะระเบิดไง
อ๋อ อันนี้ใช้โกรฟีดอย่างเดียว
จ้ะ
อ่ารอ
ไอ้เวลามันระเบิดนี่มันหมายความว่าไง
มันถ้ามันลูกใหญ่แล้วมันก็ไอ้เปลือกมันบางไง
อ๋อเปลือกบางแล้วรสชาติเป็นไงพี่
ก็ก็ใช้ได้ค่ะเนี่ย
ใช้ได้ไหนไหนเลือกเลือกลูกที่ใช้ได้ผมสักลูกดิ
ก็มันก็หวานดีนะ
ผมจะชิมหน่อย <laughs> เดี๋ยว
อันเล็กลูกไหนว่าลูกนี้ก็ได้เนาะ
เดี๋ยวจะ
อ่า นั่นแหละลูกนั้นแหละนั่น
นะ
เนี่ยลูกนี้ก็หวาน
แหละจะได้อ่า
หวานแน่นะ
ไม่เปรี้ยว ไม่ไม่เปรี้ยวค่ะเนี่ย
เออ
ส้มนี่มัน
โอ้โห อันนี้เขาเรียกว่าส้มแตกต่างจากบางมดใช่ไหม
อ่า
เลยแล้วจะเก็บไม่ได้ด้วย
เออบอกมาเอาฉันหน่อยนะ
เออเดี๋ยวให้มาเอาหวานไหม
โอเคไหมน่ะ
โอเคฮะ
น่ะ
สีสีไม่นั่นแต่มันหวาน
นะครับ อันนี้เรายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรเลย
ยัง
ไม่ไม่ใส่อ่ะก็
อ
เห็นไหมอื
มีลูกงาน
ม
ยู่ได้เพราะโกฟีดไหม
เราก็
ครับครับครับ
กลัวมัน ไอเออฮอร์โมนก็หยุดฉีดมั่งนะ
เออ
อืม
เพราะว่าฉีดช่วงนี้เราฉีดมากไม่
ใช่
ครับ
ได้ไง
ใช่ใช่
อันนี้เป็นเสียงพูดคุยของเกษตรกรตัวจริงนะครับ
อุ้ยแต่แต่ไปดูอีส้มเล็กนู่นสิใช่ไหมล่ะ
เป็นไงฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไป
ส้มก็ไม่ไม่ไอ้นั่นไม่ได้ค่อยได้ใส่ปุ๋ยเลยนะ
ปุ๋ยไม่ใส่แต่เอาไอ้นี่ไปฉีดอย่างเดียวบอกให้ใส่ปุ๋ยมั่งไม่ใส่
มันแล้วมันก็แรง